สวัสดีตอนเย็นครับผม ช่างเทคนิคประจำบ้านนะครับผมนะ ผมซ่อมท่อ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าท่อ PVC เนี่ยเวลาโดนแสงแดดนะในแสงแดดเนี่ยจะมีรังสีอยู่ 3 ตัวก็คือรังสีอุลตราไวโอเลตรังสี visible ray และก็รังสีอุลตราไวโอเลต นะแสงแดดเนี่ยทำให้ท่อเกิดการกัดกร่อนเห็นไหมกัดกร่อนจนเป็นรูเลยนะครับผมแล้วก็ท่อก็รั่วนะฮะ ผมก็มาซ่อมใหม่ ผมตัดท่อแค่นี้นะผมคิดว่าซ่อมแล้วจะจบ นะ มันไม่จบอะครับผม พอผมเอาข้อต่อสวมเข้าไปในท่อเนี่ยตะกี้ผมเอาข้อต่อเนี่ย นะ สวมในท่อเดิม พอสวมแล้วนะผมใส่กาวนะหลวมคลกแคกคลกแคกคลกแคก นะครับผม นะติดกาวมันก็รั่วเพราะอะไร เพราะว่าแสงแดดเนี่ย นะรังสีทั้ง 3 ตัวอินฟราเรดอุลตราไวโอเลตแล้วก็ visible ray เนี่ยมันทำให้ท่อเกิดการกัดกร่อน กัดกร่อนจนพอสวมข้อต่อไปแล้วมันหลวมหลวมโยกเยกโยกเยก นะครับผมเนี่ย นะ ปกติแล้วเนี่ยท่อข้อต่อ 1 นิ้ว ข้อต่อ 1 นิ้วกับท่อ 1 นิ้วเนี่ย เวลาสวมกันแล้วมันจะพอดีเป๊ะใส่กาวไปแล้วก็จะไม่รั่ว นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่จะซ่อมท่อที่โดนแดดก็ให้ระมัดระวังหน่อยว่า ท่อเก่ามันจะเกิดการสึกกร่อน นะครับผมเวลาท่านประกอบแล้วมันก็ยังรั่วซึมเหมือนเดิมนะฮะ ปัญหาก็คือท่อกัดกร่อนแล้วก็เกิด clearance ช่องห่างมากเกินไปนะครับผม อันนี้คือข้อมูลเทคนิคนะประจำบ้านจากประสบการณ์จริงนะฮะเมื่อ ลงมือทำถึงเกิดการเรียนรู้ครับผม learning by doing สวัสดีครับผม